อ่าสำหรับวันนี้นะครับก็ทิ้งท้ายเรื่องป่านิดหนึ่งนะครับ ป่า นะครับถ้าเกิดสำหรับน้องใหม่นะครับที่เพิ่ง เคยเข้าป่าเป็นครั้งแรกนะครับแล้วก็เอ่อไม่รู้เส้นทางนะครับ ก็ ระมัดระวังด้วยนะครับเพราะว่า มันมีหลายๆอย่างนะครับในสิ่งที่ มองเห็นกับมองไม่เห็นนะครับผมก็ไม่ขอพูดแล้วกันนะครับเพราะว่าไม่อยากจะพูดนะครับก็ทักข้อความมาแล้วกันนะครับว่ามันเป็นเหตุการณ์อะไรนะครับก็จะเล่าให้ฟังนะครับแต่ตอนนี้ไม่ขอพูดก่อนนะครับก็ อยากจะเตือนพวกน้องๆนะครับการเข้าป่านะครับ เอ่อทางที่ดีที่สุดนะครับ ก็ขอให้ อย่าเพิ่งรีบขุดต้นไม้มาถึงป่าปุ๊บอย่าเพิ่งรีบขุดต้นไม้นะครับให้นะครับศึกษาเส้นทางก่อนนะครับศึกษาเส้นทางว่าเข้าทางไหนออกทางไหนนะครับถ้าเกิดว่ากลัวหลงก็ทำสัญลักษณ์ไว้เป็นระยะระยะไว้นะครับ เพราะว่าเหตุการณ์ที่ผมจะเล่านี้ก็คือว่าถ้าเกิดว่า น้องๆรุ่นใหม่นะครับเข้าป่าโดยที่อยากจะได้ต้นไม้ที่มันอยู่ในป่า โดยที่ไม่มีความชำนาญหรือทักษะใดๆก็แล้วแต่เกี่ยวกับ การมาป่านะครับ ก็อยากจะบอกว่า ให้ศึกษาเส้นทางให้รอบคอบนะครับก็อย่างที่กล่าวไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับว่าอืมเวลาที่เอ่อมันมีปัญหานะครับหรือว่าเวลาที่ฟ้ามันปิดแล้วปุ๊บเนี่ยเรามาด้วยรถยนต์หรือ เอ่อรถมอเตอร์ไซค์ก็ดีนะครับก็จะมีปัญหาเรื่องของแสงนะครับก็ จะมีไฟอยู่แค่ด้านหน้ารถอย่างเดียวนะครับและอีกอย่างก็ไม่คุ้นเคยกับเส้นทางก็อย่าเสี่ยงนะครับเพราะว่า มัน มันมันมันยุ่งอยู่นะครับยิ่งตอนนี้ก็คือทางสัญจรนะครับก็เป็นในลักษณะของทางที่เปียกแฉะหรือ มีหนองน้ำน้ำท่วมขังนะครับก็อาจจะติดลมได้เห็นไหมครับว่ามันมีเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยเราจะต้องวางแผนเรื่องของระยะเวลาแล้วก็ดูเรื่องของความปลอดภัยนะครับเส้นทางหนีทีไล่ต่างๆนะครับ ก็ อันนี้ก็เป็น เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับก็คนที่ มีทักษะอยู่แล้วก็มองข้ามตรงนี้ไปนะครับผมก็ขออนุญาตเล่าสู่ประสบการณ์ให้กับน้องๆฟังนะครับแต่ตัวผมไม่เคยหลงป่านะครับเพราะว่าผมทำวิธีดังกล่าวนะครับป่าที่มาใหม่ๆเนี่ย ผมจะไม่ออกเย็นนะครับผมจะไม่ออกเย็นผมจะมาศึกษาเส้นทางก่อนสักครึ่งวันนะครับดูลักษณะว่ามันมีทางหนีทีไล่ยังไงทางออกตรงไหนบ้างทางลัดตรงไหนบ้างนะครับ แล้วก็พยายามจดจำเส้นทาง ให้ให้แม่นที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ถามว่า จี พี เอส ใช้ได้ไหม ใช้ได้ แต่ถ้าเกิดว่ากรณีสัญญาณมันไม่มีนะครับ มันมีบางป่าที่สัญญาณมันไม่มีนะครับ อย่าคิดว่ามองโลกสวยอย่างเดียวนะครับ ว่าเรามี จี พี เอส มีอะไรก็แล้วแต่ ก็ ก็แล้วแต่นะครับ ก็แล้วแต่ไปนะครับ เพราะบาง สิ่งบางอย่างอย่างที่บอกว่ามองเห็นบ้าง มองไม่เห็นบ้างเนี่ย เขาอาจจะทำให้มองไม่เห็นก็ได้ในสิ่งที่เรามองเห็นนะครับ ก็เคารพป่าด้วยนะครับ อย่าคิดว่า เอ่อ มันเป็นยุคใหม่นะครับ ปีใหม่อะไรใหม่ๆ คงไม่มีเรื่องพวกนี้ก็แล้วแต่คิดนะครับ เพราะว่าเรื่องพวกนี้มันก็ไม่เล่าสู่กันฟังก็ไม่รู้นะครับ แล้วแต่ต้องเห็นเองนะครับ แต่ผมก็พยายามที่จะ เอ่อ ออกจากป่าแล้วล่ะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันก็ เอ่อ ทั้งสัตว์มีพิษ ก็กลมกลืนกับสิ่งแวดล้อมพวกนี้นะครับ ก็เป็นอันตรายนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องดูให้ดีๆนะครับ ช่วงฝนตกใหม่ๆเนี่ย พวกนี้ชอบหลบชอบแอบนะครับ ชอบความชื้นสูงนะครับ ตามโพรงต่างๆ หรือพื้นที่ที่มัน อ่า ที่รกมากๆ ก็พยายามหลีกเลี่ยงนะครับ ให้มาบริเวณพื้นที่ที่โล่งๆในลักษณะนี้พอนะครับ อย่าเข้าไปนะครับ พวกรกๆทึบๆในลักษณะนี้นะครับ อย่าเข้าไปนะครับ ก็มันดูเหมือนจะโล่งนะครับ มันดูเหมือนจะโล่ง แต่อย่าลืมว่ามันมีพวกใบมุ้งใบไม้อะไรทับถมอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวจะซูมภาพให้เห็นนะครับ เห็นไหมครับว่า อ่า บริเวณพวกเนี้ยมันจะมีพวกใบไม้ทับถม พวกเศษใบไผ่ อันนี้น่ากลัวนะครับ อย่าเข้าไปเด็ดขาดนะครับ แม้แต่กลางวันก็ยังไม่ค่อยกล้าเข้าไปเลยนะครับ เพราะว่าด้วยบอกตรงๆ ผมก็ไม่เคยเจอนะ ไอ้พวก สัตว์เลื้อยคลานที่ยาวๆ <laughs> น่ากลัวน่ากลัวก็ไม่เคยเจอ เจอแต่ตัวเล็กๆนะครับ ก็ส่วนหนึ่งก็ขอขมาป่าด้วยอะไรด้วยนะครับ เพื่อนๆครับ การเข้ามาเนี่ยผมก็จะจุดบุหรี่ให้ท่านหนึ่งมวนนะครับ ขากลับนะครับ ขามาก็ยกมือบอกหรือก็พูดแบบในใจก็บอกว่าขออนุญาตเข้าพื้นที่ของท่านเพื่อมาหาต้นไม้ไปปลูกสักต้นหนึ่งให้เกิดความสวยงาม ผมก็บอกแค่นี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็จุดบุหรี่ให้มวนหนึ่งนะครับ แล้วก็ขับรถไปก็แคล้วคลาดปลอดภัยดีนะครับ เอาละครับ สำหรับวันนี้ก็มาพูดคุยกันเรื่องของป่านะครับ เพียงแค่นี้แล้วกันนะครับ สำหรับน้องใหม่นะครับ ก็ระวังระวังกันไว้บ้างนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะรกทึบแล้วนะครับ ช่วงฤดูฝนต่างๆนะครับ ตามเส้นทางตรงนี้นะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ไม่ค่อยได้ต้นไม้อะไรหรอกครับ เพราะว่ามาช่วงเย็นแล้วนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมีความตั้งใจจะมาพักพิงป่าอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ได้ช้างผสมโขงเล็กๆน้อยๆนะครับ เอาไปตกแต่งสวนนะครับ ไม่ได้เอาไปเยอะนะครับ ก็เอาเท่าที่จะไปนะครับ ก็ เดินมาพักหนึ่งก็เจอพลับพลึงแล้วเห็นไหมครับเนี่ยต้องคอยสังเกตให้ดีๆนะครับ อะไรเอ่ย ใช่ไหม ใช่ไหม <laughs> ไม่น่าใช่ <laughs> ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขออนุญาตลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ อีกสักพักผมก็จะทำการออกจากป่าแล้วนะครับ ไว้พบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ